สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับช่องวัยรุ่นหนีเที่ยว วันนี้ผมมากับน้องๆนะครับ มาอยุธยากัน มาทานข้าว ชมกันนะครับว่าเราจะไปไหนบ้างครับ เราถึงร้านนะครับ ร้านเรือนไทยกุ้งเผานะฮะ
พวกเราได้นัดกันไว้หลายอาทิตย์แล้วครับ ว่าจะไปกินกุ้งเผากันสักครั้ง เพราะไม่ได้กินด้วยกันมานานแล้ว เดินทางออกจากรังสิตขับรถครับไปชั่วโมงนิดหน่อยนะฮะ จริงๆแล้วเขาต้องโทรมาสั่งกุ้งก่อนครับ เราก็เสี่ยงไปเลย ยิ่งวันเสาร์อาทิตย์ด้วยคนแน่นมาก ไซส์กุ้งนะครับ 3-4 ตัวเนี่ยประมาณ 1 กิโลราคาอยู่ประมาณ 1,200 ราคาไม่เท่ากันทุกครั้งนะครับ สุดท้ายกุ้งใหญ่หมดครับ เราก็เลยสั่งกุ้งตัวเล็กเนี่ยมา 3 จานนะครับ จานละ 500 นะฮะ ก่อนที่อาหารจะมาครบครับ ลูกสาวผมก็ไปซื้อขนมปัง เลี้ยงปลาที่หน้าวัดก่อน วันนั้นเราสั่งข้าวผัดทอดมันชูชีปลาคังนะฮะ ยำถั่วพูกุ้ง ปลากระพงทอดน้ำปลา ผัดบรอกโคลีกุ้งนะครับ กุ้งอบวุ้นเส้น2นะฮะ ต้มยำรวมมิตร ข้าวเปล่า1กินกันอย่างอร่อยครับ ทุกอย่างอร่อยนะฮะ ขอบอก กุ้งสดเนื้อเด้งดีครับ ทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ด เลิศมากครับ ถึงตอนเช็คบิลนะครับ ค่าอาหารทั้งหมด 3,390 อิ่มเสร็จแล้วก็เดินทางกันต่อครับ
ไม่ได้ติดหรอก
พระเจดีย์ชัยมงคลเป็นพระเจดีย์ที่ใหญ่กว่าพระเจดีย์ใดๆในกรุงศรีอยุธยา ทั้งยังมีความสำคัญด้านประวัติศาสตร์ โบราณคดี สถาปัตย์ วิศวกรรม และศิลปกรรม การอนุรักษ์องค์พระเจดีย์วัดใหญ่ชัยมงคลในปีพ.ศ. 2518 และปีพ.ศ. 2521 โดยกองโบราณคดี และกองสถาปัตยกรรม กรมศิลปากร
เรามาถึงกันแล้วนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลครับ
วัดใหญ่ชัยมงคลถือเป็นวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มากที่สุด และเป็นวัดที่นักท่องเที่ยวนิยมมามากที่สุด แห่งหนึ่งของจังหวัดศรีอยุธยา ซึ่งเป็นธรรมดาที่พบเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมายังวัดแห่งนี้ จุดสนใจของวัดใหญ่ชัยมงคลนี้ คือเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ในสมัยกรุงศรีอยุธยา รวมไปถึงสถาปัตยกรรมที่โดดเด่น ชมเจดีย์ที่สูงที่สุดศรีอยุธยา ด้านหลังวัดมีพระตำหนักสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ให้ผู้นับถือศรัทธาเข้าไปกราบไหว้ นอกจากนั้นบริเวณรอบๆยังมีสวนหย่อมที่สวยงามให้พักผ่อนอีกด้วย นักท่องเที่ยวที่ต้องการมาเที่ยวอยุธยาไม่ควรพลาดอย่างยิ่ง ประวัติของวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ เป็นวัดที่เก่าแก่แห่งหนึ่ง สร้างสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น คือในรัชกาลของสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่ง หรืออีกนามหนึ่งว่าสมเด็จพระเจ้าอู่ทอง พระมหากษัตริย์สถาปนากรุงศรีอยุธยา ตามตำนานกล่าวว่าเมื่อปีพ.ศ. 1900 สมเด็จพระเจ้าอู่ทองได้ทรงกรุณาโปรดเกล้า ให้ขุดศพเจ้าแก้ว ซึ่งที่วงคตด้วยอหิวาตกโรคขึ้นมาเผา ที่ปลงศพนั้นให้สถาปนาเป็นพระอาราม นามว่าวัดป่าแก้ว เรื่องราวสำคัญประวัติศาสตร์ของวัดป่าแก้ว มีอยู่ว่าอุโบสถวัดเคยเป็นซึ่งคณะคิดกำจัดขุนวงศาธิราชกับท้าวศรีสุดาจันทร์มาประชุมเสี่ยงเทียน อธิษฐานครั้งนั้นได้ผลสำเร็จจึงอัญเชิญพระเทียนราชาลาผนวดขึ้นครองราชสมบัติทรงพระนามว่าสมเด็จพระมหาจักรพรรดิ พ.ศ. 2104 ในรัชกาลของสมเด็จพระจักรพรรดินั่นเอง ได้มีพระบรมราชโองการให้เอาคณะสังฆราชวัดป่าแก้วไปสำเร็จโทษ ฐานฝักใฝ่ให้เลิกยามแก่ฝ่ายกบฏ พระสินศรี พ.ศ. 2135ในแผ่นดินของพระนเรศวรมหาราช มีเหตุการณ์สำคัญที่ชวนให้เข้าใจว่า มีการสร้างปฏิสังขรณ์เจดีย์ประธานวัด เพื่อเฉลิมพระเกียรติยศของพระองค์ที่ได้รับชัยชนะของพระมหาอุปราชแห่งพม่า จึงทำให้เชื่อว่าเป็นที่มาของชื่อวัดใหญ่ชัยมงคล จุดที่น่าสนใจ เจดีย์ชัยมงคล อนุสรณ์แห่งชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ที่สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงรบชนะ มังกยอชวา พระมหาอุปราชของหงสาวดี ที่ตำบลหนองสาหร่าย จังหวัดสุพรรณบุรี ในครั้งนั้นพม่าได้ยกทัพเข้ามาในขอบขันธสีมา สมเด็จพระนเรศวร และสมเด็จพระเอกาทศรสผู้เป็นอนุชา จึงได้นำทัพไปรับศึก และขับช้างเข้าไปในวงล้อมของข้าศึก ระดมปืนยิงเข้าใส่พระและพระคชาธาร โดยเหล่าแม่ทัพนายกองวิ่งตามพระองค์ไม่ทัน พระองค์จงประกาศด้วยสุรเสียงอันดังว่า
พระเจ้าพี่ เราจะยืนอยู่ไยในร่มไม้เล่า เชิญออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ให้เป็นเกียรติยศไว้ในแผ่นดินเถิด ภายหน้าไป ไม่มีกษัตริย์ที่จะได้ยุทธหัตถีแล้ว
พระอุปราชของพม่าจึงใส่ช้างออกมาทำยุทธหัตถีด้วยกัน ในการทำยุทธหัตถีครั้งนั้น สมเด็จพระนเรศวรได้ทรงใช้พระแสงพลฝ่ายฟาดฟัน พระอุปราชขาดสะพายแล่ง เมื่อกลับสู่พระนครแล้ว พระองค์ก็ได้ลงโทษเหล่าทหารที่ตามพระองค์ไม่ทัน ตอนทำยุทธหัตถี ซึ่งมากด้วยระเบียบแล้ว ต้องโทษถึงประหารชีวิต ช่วงเวลาที่รอลงอาญา สมเด็จพระพันรัตน์พระสังฆราช พร้อมด้วยพระสงฆ์25 รูป ได้ขอให้พระนเรศวร พระราชทานอภัย ยกเว้นโทษทหารเหล่านั้น โดยให้เหตุผลว่าพระองค์เปรียบเหมือนดังพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่แวดล้อมไปด้วยหมู่มาร ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นการประกาศเกียรติและบารมีความกล้าหาญเก่งกาจของพระองค์ ให้กระจรกระจายไปทั่วแคว้น สมเด็จพระนเรศวรจึงได้โปรดให้สร้างเจดีย์องค์ใหญ่ขึ้นมา เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ และความมีน้ำพระหฤทัยของพระองค์ ที่มีต่อทหารเหล่านั้น และประทานชื่อว่า เจดีย์ชัยมงคล เดินออกจากบริเวณเจดีย์วัดใหญ่นะครับ ทางด้านซ้ายมือจะมีพระนอนปางสายญาติองค์ใหญ่ เดี๋ยวยังไงเราจะไปชมกันนะครับ เพื่อนๆไปชมด้วยกันนะครับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ มีพระนอนซึ่งเป็นหลวงพ่อพระนอนองค์ใหญ่ที่มีประวัติน่าสนใจนะฮะ เดิมเนี่ยคงเป็นวิหาร ซึ่งภายในประดิษฐานพระพุทธไสยาสน์นะฮะ สร้างในแผ่นดินสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เพื่อให้ชาวบ้านมาสักการะบูชานะครับ ได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ในปีพ.ศ. 2508 ยังไงผมขอฝากช่องวัยรุ่นหนีเที่ยว รบกวนช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ ถึงแม้เราจะเป็นช่องเล็ก ช่องใหม่ แต่เราพยายามจะทำให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ขอบคุณครับ